สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมบุญปกฟาร์มมือนี้ บรรยากาศอยู่ไฮอยู่หน้าครับพี่น้อง ฝนตกลิ้นปล่อยๆครับมือนี้สิพาพี่น้องมา เบิ่งผลงาน เขาที่ ผมทำคลิป ไปเมื่อ ไอ้สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ทำคลิปวานเขานะครับในที่นาจำนวนหาไร ใส่เขาปลูกไปทั้งหมดรวมๆ ประมาณหนึ่งร้อยกิโลนี่ครับ คิดเป็นกิโลกับประมาณหนึ่งร้อยกิโล หากระสอบ หากระสอบ กระสอบไอ้หัวอาหารเท่านี้ครับ สอบหนึ่งก็สิประมาณ ยี่สิบโล ไปๆนี่ครับ มาติดตามกันครับว่า ผลงานสิเป็นยังไงครับ หลังจากเขาใส่ข้าวปลูกไป ร้อยกิโลใน ที่หน้าหาไรนี่ เนื้อที่ประมาณหาไรนี่ว่ามันสิ เกิดดีซ้ำใดครับสีหนาหรือสี บางจังใดสีทีหรือสีห่างนะครับมาติดตามน้ำกันครับนี่ครับ ที่หน้าแปลงนี้ก็ประมาณ หาไรเนาะครับ อยู่ของ อยู่ทางโน้นนี่ก็สีมี บ่อน้ำครับมีสระน้ำ ตอนนี้น้ำก็ยังบ่ทันไหลครับฝนตกบ่ทันได้ ฝนยังบ่ทันได้แห้งครับ ฝนเพิ่งตกมา ลิ้นลิ้นครับ นี่ครับพี่น้อง คือ ผลงานครับ หลังจากเขาวานเขาตอนนั้นเป็นช่วง วานแห้งแล้วครับ วานแห้งๆ นี่ครับคือ ผลงานที่ จากการ งอกของต้นเขาครับ จากเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์เขาที่ เก็บไว้เองครับ เก็บไว้เมื่อปีที่แล้วครับ นี่คือข้าวเหนียวนะครับ พี่น้องว่าที่ห่างๆครับแบบนี้ พอดีว่าครับ ถ้าจังใดก็ คอมเมนต์ บอกได้เลยครับว่า ผลงานสำนีถือว่า ว่าใช้ได้ป่ะครับ ถือว่าห่างหรือ ที่เกินไป ที่ทั้งหมดจาก สระลงมานะครับจากบ่อน้ำจากเถียงนาตรง เถียงนาลงมา ไปจน นะครับนาที ไปจนสุด กอไผ่ครับ สายห่วยครับสายกอไผ่นะ นี่คือประมาณเนื้อที่ประมาณหาไรครับ โดยประมาณหาไร ส่วนที่เฮ็ดนาก็สิอยู่ประมาณห้าไร่เต็มเลยเต็มเลยครับ แต่มันก็สิมีส่วนที่บ่ได้ บ่ได้ปลูกข้าวอยู่ประมาณ สองงานครับ ที่ปลูกเถียงนาครับ เป็น โนน บางเป่า เป็นแปลงหญ้าก็ว่าได้ครับแปลงหญ้าไว้สำหรับงัว นี่ครับผลงาน การงอกของ เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ผมใส่ในการหว่านแห้ง ในเดือนที่แล้วนะครับ ในเดือนมิถุนาที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าเป็นที่น่าพอใจอยู่ครับถือว่า ผลงานก็ ออกมาได้ดีครับ ถือว่า บ่ที่จัดนะครับบ่ห่างจัดครับ อาจจะมีบางบางจุดที่ ที่แห้งดินแห้งเกินไปเขาก็สิ บ่งอกบ่งอกดีปานใดครับนี่ครับแต่สิมีบริเวณนี้ครับที่ดินรู้สึกว่าดินจะแห้งเกิน ความชื้นบ่พอครับ ก็เลยเฮ็ดให้ ต้นต้นข้าวเฮางอกบ่ดีเท่าที่ควรปานใดครับนี่รู้สึกว่า สิเกิดบ่ บ่เบิดทุกทุกเม็ดครับ ก็มีช่องว่างอยู่ครับ ช่องว่างหลายอยู่ นี่ต้อง ต้องเอาหากามา มาสามมาแซมใหม่ครับ นะครับบริเวณนี้ เสียเสียหายเล็กน้อยครับ นี่ครับ แต่แปลงนี้ด้านล่างนี่ ถือว่าความชื้นเขาสิ พอดี บ่แห้ง บ่แห้งหลายบ่ บ่ซุ่มหลาย ตอนนี้ก็สิมีน้ำปลาไปครับเพราะว่าเนื่องจากฝนตกมากกลางคืนนี่ครับ คืนนี้มีพายุเข้าก็มีฝนลงมานิดหน่อยก็เฮ็ดให้น้ำ ในนาเขาเขามีน้ำขึ้นมาเล็กน้อย แต่ยังบ่ทันหลายๆครับครับ ต้นเขาก็ ต้องการว่าสิ ได้รับความชุ่มชื้นจากน้ำ ฝน ที่ช่วยให้เขาเจริญเติบโตได้ ไวขึ้นครับ แต่ถ้า น้ำบ่มาขังไว้ก็ การทำนาหว่านนี่มันก็สิมีอุปสรรค กับหญ้าครับส่วนมากหญ้าสิขึ้นมา แย่งอาหารกับข้าว กับต้นข้าวของเราต้นกล้าของเราครับ เฮ็ดให้ต้นข้าวต้นกล้าในนาเรา หลังบ่เจริญเติบโตได้ถ้าบ่มีน้ำครับที่นา ที่นาถ้าที่ดอนเกินไปน้ำบ่ขังก็สิเสียหายครับ หลังจากเขางอกมาแล้วก็ หญ้าก็สิขึ้นมา มาแข่งกับข้าว แย่งกันกินอาหารครับหญ้าเขาถ้าดิน น้ำบ่บ่มีน้ำนี่หญ้าเขาสิขึ้นไวกว่าข้าวเลยครับ ขึ้นถึงขนาดว่าเขาขึ้นบ่ได้เลยก็มีครับ สำหรับสำหรับการทำนาหว่านนี่ก็ ถ้าบ่มีน้ำมาขัง ถ้าบ่มีน้ำมาขังเขาภายในเดือนกรกฎาคมนี่ก็ ต้นข้าวเราก็สิ ได้ถืกหญ้ามาแย่งชิงอาหารก็สิ หญ้าก็สิขึ้นคุ้ม ก็สิเฮ็ดให้ต้นข้าวเราเสียหาย ได้ เสียหายได้ใน ตอนนี้ก็เริ่มมีน้ำแน่ครับนี่ฝนตกมาเมื่อคืนนี่นาผมก็เริ่มสิมีน้ำ เริ่มมีน้ำมาขังในที่นาแล้ว ก็ดีดีใจขึ้นมาระยะหนึ่งอยู่ครับ ถือว่าตรงใดมัน เกิดบ่ดีก็สิหาต้นกล้ามาทำมา ดำเอาครับ มา มาเสียมไปใส่หม่องไหนมันวาง แล้วอีกอย่างหนึ่งปัญหาที่เกิดอยู่กับชาวนาเดี๋ยวนี้ก็คือ แมงจีซ้อนครับ ถ้าที่นาที่ว่า มีความชื้นนิดหน่อย ที่ว่ามีน้ำขังนิดหน่อยแล้วก็ แห้งไปจังซี่จีซ้อนก็สิอ่นสิมากัดต้นเขาครับเรียกว่าจีซ้อน บ้านเราเอิ้นว่าจีซ้อนอ่นนะครับ จีซ้อนมันอ่นดินอ่นไป หมุนไปตาม ใส่ใส่ไปตามขี้ดินแล้วไปกัดต้นเขาครับตาย ต้นเขาเขาก็สิตายครับ เกิดปัญหาหลายอยู่ครับ เห็น พี่น้องก็บนหลายคนอยู่ครับว่า เขาเกิดมาดีๆแล้วก็จีซ้อนมากัดตายครับเสียหายไป พอหน่อยคือกันครับ บางคนก็เสียหายหลาย ต้องซ่อมแซมกันอีกหลาย ของผมก็มี ปัญหาอยู่ คือกันครับนิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่ ที่หน้าแปลงนี่ก็สิบ่บ่ใครมีปัญหาปานใดครับเริ่มมีน้ำแล้ว แต่สิมีอีกแปลงหนึ่งสิมีปัญหาหลายเพราะว่าแปลงนั้น น้ำยังบ่ทันได้ขังครับ แปลงนั้นสิเป็นที่ดอนจักหน่อย หน้าโน้นนะครับเป็นหน้าโน้นจักหน่อยน้ำขังยากครับถ้าฝนบ่ตก แห้งอีหลีหนักอีหลีก็สิบ่ใครมีน้ำครับ แต่ตรงนี้ ฝนตกมาเมื่อคืนนี่ครับบ่ถือว่าแห้งปานใดแล้วครับแต่ว่าเขาก็เริ่มมีน้ำมานิดหน่อยแล้วครับ ถ้าถ้าตกมาอยู่ มื้อแลงนี่ก็คาดว่า ก็สิสามารถหว่านปุ๋ยได้เลยครับ ด้านทั้งสายห้วยสายกอไผ่สายห้วยก็สิ เกิดบ่ค่อย ดีปานใดครับก็ ก็รู้สึกว่าที่บังตาอยู่ ต้นกล้าก็สิต้นเขาก็สิขึ้นบังตาแน่อยู่ครับเพราะว่า มันไกลอยู่กับกอไผ่ครับ กอไผ่ก็อาจสิดูด เอาความชื้นไปจากเขา จนหมดดินดินบริเวณนี้ก็เลยแห้งครับตอนตอนที่ว่านนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้เมล็ดพันธุ์งอกขึ้นมาบ่ดีเท่าที่ควรครับ นี่ก็อีกเป็นอีกจุดหนึ่งที่เสียหาย เล็กน้อยคือกันครับเสียหายเล็กน้อย แต่ต่อจากนั้นไปก็ถือว่า เป็นที่น่าพอใจอยู่ครับ